มีการกำหนดข้อกฎหมายภายในแคว้น แคว้นฉินจึงมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ และเริ่มเป็นที่จับตามองของแคว้นข้าราชบริพารอื่นๆ ในยุคของฉินเชวียนกง ผู้นำคนที่ สิบสาม แคว้นฉินได้เริ่มมีการทำสงครามกับแคว้นจิ้น แคว้นที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนนั้น และในยุคของฉินมู่กง ผู้นำคนที่ สิบห้า ผู้ที่มีความโดดเด่นในเรื่องการใช้คน โดยให้ความสำคัญกับขุนนาง จากความเชี่ยวชาญและความสามารถเป็นหลัก ในยุคของฉินมู่กงครับ เขาได้รักษาความสงบสุขของแคว้น ด้วยการยุติสงครามกับแคว้นจิ้นเป็นการชั่วคราว และขยายอำนาจสู่ทางตะวันตกแทน จนสามารถพิชิตชนเผ่าทั้ง สิบสอง เผ่า ที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกลงได้ ทำให้แคว้นฉินนั้น สามารถขยายดินแดนออกไปได้อีกหลายพันลี้เลยทีเดียวครับ ที่หลังจากนั้นแคว้นฉินก็กลับมาทำสงครามกับแคว้นจิ้นและแคว้นอื่นอีกเหมือนเดิม ในตอนนั้นแคว้นฉินยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ จนในสมัยฉินลี่กงกง อ๋องคนที่ ยี่สิบสี่ ที่อยู่ในช่วง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สี่ร้อยสี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล ความยิ่งใหญ่ของแคว้นฉิน ก็ทำให้แคว้นอย่างแคว้นซู แคว้นชู แคว้นยี่ฉี แคว้นเหมียนจู พยายามเข้ามาผูกมิตรกับแคว้นฉิน โดยการมอบของกำนัล และถวายเครื่องบรรณาการต่อผู้นำแคว้นฉิน แถมในยุคของเขายังมีการขยายอำนาจ ด้วยการยึดเมืองเว่ยเฉิง และส่งกองทัพสองหมื่นนายโจมตีเมืองต้าลี่และยึดเมืองมาได้ บุกตีดินแดนยี่ฉีหลง และจับตัวกษัตริย์มาเป็นเชลย และนอกจากนี้ยังมีการขุดคูน้ำตามแนวแม่น้ำหวงเหอ เพื่อเป็นแนวป้องกัน เริ่มมีการสร้างเมืองอย่างเมืองหนังเจิ้ง ทั้งหมดนี้ได้กลายมาเป็นรากฐานในการขยายอำนาจของแคว้นฉินในตอนหลัง และในยุคของฉินเจียนกง อ๋องคนที่ ยี่สิบแปด ก็เริ่มมีการสร้างกำแพงเมืองจีนขึ้น ทางฝั่งตะวันตกของลุ่มแม่น้ำลั่ว เพื่อใช้เป็นแนวป้องกัน ที่ในประวัติศาสตร์จีนจะเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่าเชี่ยนลั่วฉางเฉิง จนในช่วง สามร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สามร้อยสามสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล ที่ปกครองโดยอ๋องคนที่ สามสิบสอง ฉินเซียวกง เป็นช่วงที่ราชวงศ์โจวนั้นอ่อนแอลงมากๆ และเจ็ดแคว้นใหญ่อย่างแคว้นฉิน แคว้นฉู่ แคว้นเยี่ยน แคว้นหัน แคว้นเจ้า แคว้นเว่ย และแคว้นฉีนั้นถือกำเนิดขึ้น ทั้งเจ็ดแคว้นมีอำนาจในมือพอๆกัน แต่แคว้นฉินนั้นอาจจะเสียเปรียบในด้านของภูมิศาสตร์ เพราะเป็นแคว้นที่กันดารที่สุด ถ้าเทียบกับบรรดาหกแคว้นที่เหลือ ทำให้ทรัพยากรในแคว้นอาจจะสู้แคว้นอื่นไม่ได้ ซึ่งณตอนนั้นตามธรรมเนียมแล้ว ทั้งราชวงศ์โจวและแคว้นอื่นๆ มักจะแต่งตั้งคนจากตระกูลของตัวเอง หรือจากตระกูลใหญ่ที่สืบเชื้อสายกันมานาน ให้ขึ้นมาปกครองเมืองนั้นเมืองนี้ ในระบบศักดินาหรือว่าเครือญาติ และในขณะเดียวกันนั้น แคว้นอื่นก็พยายามหาพันธมิตรในการต่อกรกับแคว้นศัตรู แต่แคว้นฉินนั้นไม่ได้อยู่ในสายตาและไม่มีค่าสำหรับแคว้นอื่น